ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคีปามิวัสสมิสตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนันโสยะถามานิโชติระโสยะถาเดเรอาจารย์วันกะหุติมิสริสุตุปะตา
เสียงพระสงฆ์กล่าวฮื้อพรศรัทธาญาติโยม
อันตา
ที่ต่างพากันหิ้วปิ่นโตเถาใบใหญ่ พร้อมจุงลูกจุงหลานไปทำบุญที่วัดวันนี้ ด้วยจิตใจที่เบิกบานในเทศกาลปีใหม่เมืองเหนือณวัดเกตแก้วอำเภอเมืองเจียงไฮ้ ในหมู่บ้านแม่ข้าวต้มหลวง ก็ได้มีพิธี ตานขันเข้าแก่บรรพบุรุษหรือคนที่ฮักผู้จากไปอย่างบ่มีวันกลับ บ้างก็มีจุดมุ่งหมายเพื่อจะฮื้อตัวเก่ามีความสุขสบายหลังจากจบชีวิตในโลกนี้ไปแล้ว บ่อยากฮื้ออดอยาก อยากจะฮื้อมีของตุนไว้กินในโลกหน้าจากอาหารที่นำไปตานขันเข้าในวันนี้
ก็ขอให้เทวบุตรเทวดาทัพเจ้าผีหรือเจ้าที่จุกจะนำมากุศลสมเมื่อนี้ตลอดไปถึงไปองค์พระ
ถึงวันพญาวัน คือวันที่15เมษายนในเทศกาลปีใหม่เมืองของทุกปี เป็นวันเถลิงศกเริ่มต้นจุลศักราชใหม่ วันนี้เป็นวันที่มีการทำบุญทางศาสนา ก็ตั้งแต่เวลาเช้าตรู่ผู้คนก็จะนำเอาสำรับอาหารข้าวหวานต่างๆไปทำบุญถวายพระตามวัด เรียกว่าการตานขันเข้าเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่บรรพบุรุษหรือญาติมิตรที่ล่วงลับไปแล้ว บางคนอาจจะนำสำรับอาหารไปมอบ เพื่อบิดามารดาปู่ย่าตายายผู้เฒ่าผู้แก่หรือผู้ที่ตนเคารพนับถืออันนี้เรียกว่า ตานขันเข้าคนเฒ่าคนแก่ ประเพณีตานขันเข้าเป็นประเพณีการทำบุญที่เจ้าบ้าน ในล้านนาภาคเหนือของเฮายึดถือปฏิบัติกันมาเป็นเวลาจ้านาน โดยการนำเอาอาหารข้าวหวานไปถวายพระ เพื่ออุทิศส่วนกุศล ไปให้ผู้วายชน เป็นการกระทำที่แสดงถึงความกตัญญูของ ผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่มักจะนิยมทำกันในเทศกาลสำคัญสำคัญเช่น วันสงกรานต์วันเข้าพรรษาวันออกพรรษา วัน12เพ็ญวันเดือนยี่เป็งเป็นต้น
การตั้งขันเข้าเป็นประเพณี ที่สืบเป็นประเพณีทาง วัฒนธรรม ล้านนาของเขาเป็นประเพณีที่ สืบกันมาเมื่อนานแล้ว การตั้งขันเข้า เพื่ออุทิศไปหาผู้ที่ เสียชีวิตไปหรือบุพการีอุทิศไปหาบุพการีที่เสียชีวิตไป เพื่อรำลึกถึง คุณความดีของท่าน เพื่ออุทิศไปหา เพื่อจะอยู่ภพไหนก็ตาม อันเป็นประเพณีที่ สืบๆกันมา แล้วก็ มักจะมีในเทศกาลต่างๆอย่างเช่นว่า วันสงกรานต์ แล้วก็ เดือน12เพ็ญ ครั้งหนึ่ง วันเข้าพรรษาหรือวันออกพรรษา แต่ส่วนมากเขาจะทำกันทุกๆวันพระ14ค่ำ แรม14ค่ำหรือคือ15ค่ำ
นอกจากการทำบุญตานขันข้าวแก่ผู้ล่วงลับตามเทศกาลสำคัญดังกล่าวแล้ว ตามความเชื่อของชาวล้านนาก็ยังนิยมตานขันข้าวอีกลักษณะหนึ่ง ก็ได้แก่หลังจากที่ มีผู้เสียชีวิตบ่ว่าจะเป็นพ่อแม่ญาติพี่น้องก็จะเตรียมขันข้าวอาหารข้าวหวาน นำไปถวายแด่พระสงฆ์ในวัดตั้งแต่เจ้าและตอนกลางวันพระสงฆ์ก็จะกล่าวอุทิศส่วนกุศลที่ญาติทำให้แก่ผู้ตาย พร้อมกับหยาดน้ำหรือว่ากรวดน้ำ
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุริติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคีปามิวัสสมิสโต สาเปปุริตุสังกปาจันโทปนันโสยะถามานิโชติระโสยะถาเทระอาจารย์วานิกะหุติมริสริสุปจิมกลกถา อันภาเสตัมเบยิงปวาเลียมตลาบาติมันมีปอน้อยและแม่สะอาใจวงไปก็พระนักงานจุกุทุกทุกเมืองโปรไฟก็ได้สลบของฝ่ายตุกแต่ไปพ่อนนมาอามิมัตุภาลาจาม ดวงดอกเขาต่อดอกไม้ดอกน้ำเกลือแม่ขาเขาคงมีประวัติจากอุทิศไปหาผู้อติมาลนะไปสลบไปนาผู้มีนามกจือว่าปอนอจันตาคำเขียววาสานิตาดีดิมาปอนจันตาคำเขียวได้ว่าจะอารมณ์อะไร ได้ว่าที่บางใจอารมณ์อะไรไปบจันในประตูต้องหงมาจุตละอบายสื่อลงมาแต่ไปและไปก็ข้างหิสาลาวิอุติกาเลติกาฐานในติตังในละอันก็ดี ก็ขอให้เทวบุตรเทวดารับตัวผมมือถือเจ้าที่จุกจะนำมกุศลสมเรื่องนี้ตลอดไปถึงไปโอ้พกเอาจิตรายค่าสู่ที่ดีมันวันได้ทุกที่ดีเดียวจูฮือกะเกิดเป็นเทวบุตรเทวดาเจ้าจุโตโปนมาไปลงจุจมากตังกระดาษกตาวติสังคุปะสานิมรสตาปะเจ้ามาจุจมี เตียงแต่ดีดีมันมาปลอกมาจ้างก็ขอให้ได้เป็นข้าวง่ายก็มาปลอกมาขาวมาควายก็ขอให้ได้เป็นเครื่องเสื้อเป็นผ้ามันมาปลอกมาง่ายก็ขอให้ได้เป็นข้าวที่น้ำที่สุปการนี้ ก็ขอให้ได้เกิดในบริปกติปกติอยากให้ได้ผ่านถึงทุกข์ให้ได้ถึงสุขก็ดีคือสัพพความ ลำพาเสริฐในเมื่อเกิดในสวรรค์พระมุตันหัตตนาคือสัมปติอันมีในเมืองคนนัจฟ้านาจุจมีติตาดีดีเจอสิริธนนาฟังสุติภคยาสุขังพลังสิริอายุจวานจัพขังวุติ จายสวะสัตวสาจะอายุจชีวสุติภวันตุเตอาตาสิมิอากาสิมิยติมิตาสขจเมเปตานาทกินันทัชชาปุเพกตามนุสรานิหิโอนาวสภวาม ยาวาญาปาริเทวนานาตังเอวะทิตันติยตโยอายุวสตัติ ตกินาติมาสังฆมิสุปฏิปิตาทุกขละกังโสสัทธนาโส อุปกปฏิโสยติธโมจะอายานิทัสสโตเปตนะปุชาจักตะอุราราปรังสติโกนัมมโนปฏินังโตปิหิปิยังปัสสุตวนะปะกันติภวะสัพพิติยวิวัชมิสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวะโตตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาเสริสานิจังวุฒาปัจจยโนจัตตารโอธรรมวัฏติอายุวโนสุขังพะลัง
ความเชื่อ เรื่องของการตานขันข้าวอุทิศแก่ผู้ตายนั้น ได้รับอิทธิพลมาจากเรื่องราวในคัมภีร์ทางพุทธศาสนาเช่นในเรื่องพระมาลัยได้กล่าวถึงพระมาลัยเถระ ที่ไปพบกับพระยายมราชในนรก พระยายมราชสั่งบอกมาแก่ประชาชนในชมพูทวีปขออุทิศกุศลให้กับญาติพี่น้องที่มาทุกข์ทรมานในนรกภูมิ นอกจากนี้ในเรื่องอมตะปัญหาหรือพราหมณ์ปัญหา ซึ่งเป็นคัมภีร์ที่ปราชญ์ล้านนาได้แต่งไว้กล่าวถึง พราหมณ์สองสามีภรรยาในเมืองสาวัตถี เป็นผู้มีฐานะร่ำรวยมีลูกชายอันเป็นที่รักอยู่คนเดียว ได้ดูแลเอาใจใส่เลี้ยงดูลูกชายอย่างดีต่อมาลูกชายได้ถึงแก่กรรมด้วยโรคระบาด พราหมณ์ทั้งสอง จึงมีความโศกเศร้าเสียใจเป็นอย่างยิ่ง เมื่อฝังลูกชายตีปาจ้าแล้วก็ฮือคนใจเอาข้าวป่าอาหารไปส่งฮือลูกตี ปาจ้าทุกวัน ต่อเนื่องเป็นเวลา12 ปี วันหนึ่ง เมื่อคนใจนำอาหารไปให้ลูกชายของพราหมณ์ตีปาชาดัง ที่ได้ปฏิบัติเช่นเคยอย่างต่อเนื่องสืบมาแต่ระหว่างทางเกิดฝนตกหนักน้ำท่วม ไม่สามารถนำอาหารไปให้ลูกชายพราหมณ์ได้ ขณะนั้นเองมีพระภิกษุเดินบิณฑบาตอยู่ชายผู้นั้นจึงคิดว่าจะนำอาหารเหล่านี้ข้ามไป น้ำไปส่งตีประชาบ่ได้แน่นอนควรจะเอาใส่บาตรถวายพระคงจะดีกว่าทิ้ง จึงได้นำอาหารใส่บาตรพร้อมทั้งอุทิศส่วนกุศลไปให้ลูกชายของพราหมณ์ ด้วยอานิสงส์ในการใส่บาตรและอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลของคนใจ ทำให้ลูกชายของพราหมณ์ที่ถึงแก่กรรมไปแล้วนั้น ได้รับพลังแห่งบุญกุศล ตกตอนกลางคืนจึงได้สำแดงตนแก่พราหมณ์ผู้ป่อ ต่อว่าป่อที่บ่ฮักตนเพราะว่าตั้งแต่ตายไป12 ปีเพิ่งจะได้รับ อาหารอร่อยในวันนี้เอง ว่าแล้วลูกชายก็หายวับไปกับตา พราหมณ์จึงคิดว่าตลอดเวลา12 ปีอาหารที่ส่งไปให้ลูกชายนั้นคงคนใจคงจะแอบกินก่อน ลูกชายจึงบ่ได้กิน คนใจ๊จึงได้เล่าความจริงหื้อฟัง เมื่อฮู้ความจริงแล้วพราหมณ์จึงไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเพื่อกราบทูลถามปัญหา พระพุทธเจ้าทรงเทศนาว่า พระสงฆ์มีศีล ทายกมีศีล และตั้งใจ๋ทำความดีด้วยก๋านทำทาน รักษาศีลและภาวนา ย่อมเกิดผลดีแก่ผู้ตี้ต๋ายไปแล้ว พราหมณ์เกิดความเลื่อมใสในพระพุทธเจ้า จึงได้ปฏิญาณตนเป๋นอุบาสกในพุทธศาสนา และได้บรรลุมรรคผลเป๋นพระโสดาบันในกาลต่อมา จากความเจื้อในคัมภีร์ดังกล่าว จึงก่อเกิดค่านิยมในก๋านตานขันข้าวของคนล้านนามาจวบจ๋นเถิงปัจจุบันนี้ ก๋านตานขันข้าวนอกจากจะเป๋นก๋านทำบุญตี้แสดงเถิงความกตัญญูกตเวทีต่อบรรพบุรุษแล้ว กิจกรรมก๋านประกอบอาหาร ก๋านไปทำบุญร่วมกั๋นของคนในครอบครัว เป๋นก๋านเพิ่มความรัก ความอบอุ่น และกระชับความสัมพันธ์ในครอบครัว โดยเฉพาะสมาชิกตั๋วน้อยๆ ในครอบครัวก็จะได้เฮียนฮู้ก๋านปลูกฝังคุณธรรม และความกตัญญูแก่เด็ก โดยบ่จ๋ำเป๋นต้องสอนด้วยกำพูดตี้เด็กมักจะบ่ค่อยฮับฟัง ประเพณีก๋านตานขันข้าวจะยังอยู่คู่วิถีชีวิตของคนล้านนาสืบไป ตราบตี้ในหัวใจ๋ของผู้คนยังฮู้จักฮักและแบ่งปันสิ่งดีต่อผู้มีพระคุณ